รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะวันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะเรื่องราวของธรรมะก็ได้สอนให้เราได้รับทราบค่ะว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอยู่กับปัจจุบันและธรรมะดีๆเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่องธรรมนำเสนอเช่นเช่นวันนี้ค่ะจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ
เดือนธันวาคมเดือนมหามงคลที่คนไทยทั้งประเทศจะได้พร้อมใจกันร่วมทำบุญและก็ร่วมทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงของเรานะครับวัดวาอารามต่างๆและหลายวัดทั่วประเทศก็ได้มีการจัดงานจัดกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลให้พุทธศาสนิกชนคนไทยได้พาครอบครัวไปร่วมทำบุญเนื่องในวาระโอกาสวันพ่อนี้อย่างเช่นที่วัดหลักสี่ราชสโมสรที่ตำบลยกกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเมื่อวันที่สี่ถึงวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาทางวัดและก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นนะครับเป็นการจัดงานสัปดาห์เทิดพระคุณพ่อซึ่งตลอดช่วงของการจัดงานก็จะมีหลากหลายกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้พาครอบครัวมาร่วมทำบุญเพื่อความเป็นมงคลให้กับชีวิตกันไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในช่วงเช้าเราก็จะได้เห็นภาพพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับได้พาลูกๆหลานๆเดินทางมาร่วมทำบุญกันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวถัดจากนั้นก็จะเป็นการทำบุญไหว้พระขอพรให้กับชีวิตไฮไลท์ที่ใครมาที่วัดแห่งนี้แล้วพลาดไม่ได้นั่นก็คงจะเป็นที่องค์หลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานภายในวิหารที่อยู่ติดกับคลองดำเนินสะดวกหน้าวัดนะครับจากความเชื่อความศรัทธาและการเล่าปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ว่าคนที่ได้มากราบไหว้ขอพรมาบนบานศาลกล่าวขอในเรื่องใดๆแล้วก็มักจะได้และก็ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆอยู่เสมอทำให้ปัจจุบันที่วัดหลักสี่ราชสโมสรแห่งนี้จึงไม่เคยว่างเว้นจากผู้ที่ศรัทธาที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรและก็มาแก้บนกันอยู่เนืองแน่นเป็นประจำทุกๆวันหรือบ้างก็จะมาร่วมทำบุญถวายสังฆทานเพื่อสร้างกุศลให้กับตนเองและครอบครัวแล้วก็เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วอีกจุดที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเพราะความเชื่อความศรัทธาของคนไทยถือว่าถ้าทำบุญในสิ่งนี้แล้วก็จะได้บุญได้กุศลเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งเชื่อว่าผู้ที่ได้ทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ไถ่ชีวิตโคกระบือจะได้รับอานิสงส์ก็คือเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวปราศจากทุกโศกโรคภัยและก็พยันตรายทั้งปวง อิ่มบุญกันแล้วภายในงานก็ยังมีโซนขายสินค้าโอท็อปที่ได้จัดควบคู่กับทางวัดด้วยซึ่งก็จะมีสินค้าดีมีคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทอาหารการกินสินค้าด้านการเกษตรที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านแพ้วมาออกร้านจำหน่ายกันเยอะแยะนะครับแต่ที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสำหรับคนรักต้นไม้ก็คงจะเป็นมุมขายไม้ดอกไม้ประดับขายพืชสวนพืชสมุนไพรนะครับก็มีให้ได้เลือกซื้อเลือกหากันหลายร้านเลยทีเดียวกิจกรรมดีๆแบบนี้ถ้าหากท่านใดที่พลาดก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารและก็หาโอกาสแวะมาเที่ยวมาทำบุญในงานถัดๆไปของทางวัดได้นะครับเพราะทางวัดก็จะมีการจัดงานจัดกิจกรรมอยู่บ่อยครั้งหรือว่าท่านใดที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญเพื่อความเป็นมงคลให้กับชีวิตช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทางวัดก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันกิจกรรมหลักๆก็จะเริ่มพิธีกันตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคมเลยทีเดียวก็จะได้มาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งได้มาร่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สร้างบุญต้อนรับปีใหม่กันนะครับและก็อีกหนึ่งงานที่อยากจะฝากข่าวให้ทราบกันตั้งแต่เนิ่นๆในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงทางวัดก็จะมีการจัดงานพิธีเททองหล่อหลวงพ่อโตและก็เทพเจ้าไท้สวยเอี้ยะขึ้นนะครับท่านใดที่มีความเชื่อในเรื่องของดวงชะตาศรัทธาและก็นับถือเทพเจ้าไท้สวยเอี้ยะเทพเจ้าที่ชาวจีนมีความเชื่อและก็ยึดถือเป็นประเพณีปฏิบัติในการกราบไหว้และก็นับถือมาช้านานนั้นก็ห้ามพลาดที่จะมาร่วมงานเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวและก็ข่าวสารดีๆจากทางวัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรที่ตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครที่รายการนำมาฝากท่านผู้ชมในช่วงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะให้เรานำเสนอวัดใดก็ตามค่ะรวมไปจนถึงอยากจะให้เรานำเสนอเรื่องของธรรมะที่น่าสนใจหัวข้อใดก็ได้นะคะท่านผู้ชมส่งคำแนะนำมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะวันนี้เวลาสำหรับรายการหมดลงแล้วรัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ